ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออหากเธอหัวใจยังว่างสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกครับ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกครับ สวัสดีครับผมลีออนครับรับบทแจ็คธีรดลครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมซาลินครับรับบทเป็นจามกรครับก็ตามตัว
เออ
ตาม
ชื่อซีรีส์เลยครับผมก็คือว่าพี่พระเอกในวงการบันเทิงมาเจอกับพระเอกลิเกครับ
ใช่ ใช่กับ
เออ
ก็เลยขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกครับ
แจ็คธีรดลเนี่ยเขาจะเป็น ดาวรุ่ง
หล่อ
เป็นดาวรุ่งของทางวงการบันเทิงครับแล้วก็แบบเขาดังมากๆแล้ววันหนึ่งมีโปรเจกต์หนึ่งเกี่ยวกับลิเกครับก็เลยต้องมาเรียนกับพระเอกลิเก
ส่วนผมก็เป็นพระเอกลิเกครับผมตอนช่วงนั้นก็คือเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆเลยครับผมเป็นแบบพระเอกลิเกครับแล้วก็เขามีโปรเจกต์คือทางค่ายให้ผมมาสอนลิเกกับเขาแล้วก็เลยได้มาเจอกันครับผม
เออ
ของผมก็จะตรงตัวเลยครับเป็นเด็กอายุ18เป็นเด็กที่ขี้เล่นชอบแกล้งแล้วก็แ
อืม
อืม
บบกวนๆนิดเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมด้วยแล้วก็เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับลิเกด้วย
อืม
ใช่
ความยากของเลงก็คือว่าในบทนะครับจามกรจะต้องโตกว่าโตมากๆแล้วก็ต้องรับผิดชอบคนแบบ ในทีมงานเยอะมากๆเลยครับแล้วก็จะเป็นคนแบบคือในชีวิตจริงเลงว่าเลงเป็นคนแบบขี้เล่นสดใสอย่างนี้เลยแต่ว่าในบทเนี่ยคือ ยิ้มยากมากคือเป็นคนสุขุมดุมากๆเวลาเจอเขาเนี่ยก็คือแบบว่าดุตลอดเลย ลองก่อน ก่อนอะ
ก่อนไหนอะ
ที่ส่งไป
ส่งมา ในไลน์เหรอ
ในไลน์แชทอัน
แล้วผมต้องร้องยังไง
ก็ส่งไปแล้ว
เอาแต่พี่ ยังไม่ได้สอนเลยนะแค่ส่งมาเฉยๆผมเคยเห็นพี่
ไปดูในแชทครับ
แต่ตอนที่แต่งลิเก พอพี่ไม่แต่ง หน้าพี่ก็หวานเหมือนกันเนาะ
เร็วๆนี้นะครับก็จะได้ฟังกันแล้วนะครับผมที่ทุกคนแบบอยากฟังมากๆก็คือเพลงประกอบซีรีส์
เออ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกครับ
ใช่
เออ
มีทั้งร้องทั้งแรป
ที่ ใช่ครับผมที่เป็นเพลงที่วันนั้นเราได้โชว์วันเปิดม่านลิเก
มีทุกอย่าง ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นพี่โดมครับผมพี่โดมเป็นคนแต่งให้แล้วเล้งก็รู้สึกว่าเล้งชอบมากๆเลยครับเพราะว่าเขาใช้เพลงของพี่กุ้งสุธิราชที่เราได้ไปขอมาซึ่งพี่กุ้งก็เป็นลิเก
อืม อืม
ใช่
อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เราขอมาท่อนหนึ่งก็คือขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
อืม
ใช่ครับแล้วก็เอามาใส่เพลง ในเพลงของซีรีส์ครับ
เออ
ก็เป็นแบบผสมผสานเลยแบบ feel แบบสตริงลิเก ลูกทุ่งเนี่ยเข้ามาอยู่ในนี้หมดเลยตอนฟังครั้งแรกเล้งรู้สึกแบบชอบมากๆแล้วก็อยากให้แบบทุกคนได้ฟังจริงๆแบบ
อืม
official จริงๆว่าแบบเอ้ยใน MV จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ก็คือว่าช่วงแรกอะครับตอนที่ผมได้โปรเจกต์มาเนี่ยคือด้วยความที่เราต้องรับผิดชอบในทีมงานหลายคนมากๆเราก็เลยแบบไม่อยากสอนกับดาราคนนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเด็กมากไม่มีความรับผิดชอบอะไรอย่างงี้แล้วก็เราโตกว่าครับแล้วก็ ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรแบบว่าไม่ค่อยถูกกันตอนช่วงแรกๆเนี่ยแหละครับผม
ผมเป็นคนชอบแบบแกล้งพี่เขาแล้วก็
อ่า
พอเวลาพี่เขาแบบทำอะไรมาผมก็จะสู้กลับ
ใช่ครับผมรู้สึกว่าผมเจอน้องแค่แบบไม่กี่ครั้งอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราสนิทกันมากๆเลย ตั้งแต่ตอน cast ด้วยกันแล้วครับที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากรู้สึกว่าน้องน่าเอ็นดูมากๆอยากเล่นกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ ผมรู้สึกว่าพอได้ดูผลงานตัวเองอะครับแล้วก็เล้งเนี่ยเช็คตลอดเลย <laughs> ทุกแอปว่าแบบเฮ้ยเป็นยังไงบ้างก็รู้สึกหายเหนื่อยครับที่เราทำงานผลงานนี้ออกมาอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน แล้วก็พอเห็นว่าพี่ๆแบบแฟนคลับแม่ยกแล้วก็แบบพี่ๆลิเกด้วยกันเนี่ยคือรอดูผลงานเราแล้วก็ชอบเลยเราก็รู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็มีทั้งแบบพี่ๆแบบ inter fan อะไรเงี้ยที่ได้เห็นแบบผลงานวัฒนธรรมไทยของเราอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นซีรีส์วายเป็นลิเกเรื่องแรกด้วยแบบเล้งก็แบบดีใจที่ทุกคนแบบชื่นชอบครับ
ก็รู้สึก หายเหนื่อยเหมือนกันแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆก็ต้องขอบคุณแม่ยกแล้วก็พี่ๆทุกคนที่ติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
ก็คือเหมือนแบบว่าเดี๋ยวนี้แบบมามีก็คือต้องมาเปลี่ยนเป็นแม่ยกแทน แม่ยกก็พอมาอยู่ในงานอีเวนต์ก็ต้องเป็นมามีสลับกัน่เขาก็เลยแบบต้องแฟนคลับก็จะมีแบบเปลี่ยนพลิกบทบาทเหมือนกัน
ใช
<laughs> ก็เดี๋ยวปิดเทอมเดี๋ยวผมก็ต้องบินไปแล้ว <laughs> เพราะว่าแบบว่าเรารู้สึกว่าพอเราอยู่ในวงการลิเกเนี่ยคือเรื่องมูเนี่ยคือที่หนึ่งเลย <laughs> อะไรที่เรารู้สึกเราไม่มั่นใจเนี่ยคือยกมือขอเลยแล้วก็แบบก็มีหลาย ๆ ที่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าตอนนี้รู้สึกว่าอาจจะต้องไปแล้ว นี่หลวงพ่อทันใจครับก็คือที่ดอยคำครับเชียงใหม่
คือ
คือวันนั้นเองรู้สึกว่าเล้งอยากแบบขอแบบว่าให้แบบ ซีรีส์แบบ เขาเรียกไงนะแบบว่าผ่านพ้นไปด้วยดีอะไรเงี้ยแบบว่าออกมาแบบให้ทุกคนชอบอะไรเงี้ยแล้วพอออกมาก็รู้สึกว่าอุ้ยผลตอบรับดีแล้วเล้งเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มไม่สบายใจแล้วก็เลยแบบว่าอยากรีบไปให้เร็วที่สุด ใช่ครับ
ก็ฝากซีรีส์ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกด้วยนะครับช่อง GMM 25ทุกวันพุธเวลา5ทุ่มครับ
ก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยนะครับ ที่ YouTube Let Me Into Your Heart นะครับ จะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เราสองคนแบบตั้งใจทำมากๆนะครับ
ใช
แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูผลงานเราเนอะแล้วก็ดูแล้วเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ
่ ฝากแม่ๆพี่ๆหม่ามีทุกคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
นักแสดงดาวรุ่งยอดนิยมของปีนี้นะคะ แจ็คธีรดลค่ะ
จมกรสร้อยแสงสุริยา จามกรจึงได้มา เมตตา กันทุกคน
ซีรีส์เรื่องใหม่จากค่าย Viva Entertainment แกล้งจุ๊บให้รู้ว่าลิเก รับบทนำเป็นแจ็คธีรดล ได้คุณจมกรสร้อยแสงสุริยาเป็นที่ปรึกษา
จากประสบการณ์ที่จาสอนคนเริ่มจากศูนย์
นอกจากเธอ
พอก่อนอย่างน้อยใช้เวลาเป็นปีเลยครับ
น้องแจ็คมีมาหา
อะไร
ชอบจัง เวลาที่พี่ไม่ดุผม จากนี้ ผมได้รู้จักโลกของพี่มากขึ้นได้ไหมครับ
ได้โปรดเห็นใจ เอาฉันไปรับไว้ดูแล ขอฉันเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกอย่างเธอ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออ หากเธอหัวใจยังว่าง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ